Therapy sessions, been seeking new questions. If I conquer all my goals, what's the new reference? Well, I'm the new goal. Greatest or better, spitting the message in my own flow.
ล่าสุดบนในโลกโซเชียลนะครับเรื่องสนุกให้ทายกันอีกแล้วนะครับ เมื่อมีนักเตะพรีเมียร์ลีกคนหนึ่งปล่อยเพลงออกมาชื่อว่า DHRIL โดยใช้ AKA ว่า Dide นะครับ ในโลกออนไลน์นะครับก็ทายกันเต็มที่เลยว่าเป็นนักเตะใครนะครับ แล้วก็แต่หลังจากผมลองไปฟังดูข้อมูลเนี่ยคาดเดาว่าจะมี 2 คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นเคเทียหรือพุโยซาก้านั่นเองนะครับ ทั้งเสียงลองไปเทียบกับบทสัมภาษณ์ของหลายๆ คนนะไม่ว่าซาก้ากับเอ็นเคเทียนะ รวมไปถึงเนื้อเพลงท่อนหนึ่งที่บอกว่า My team stand winning นะครับ ทีมของผมอยู่ในตำแหน่งที่ winner นะครับนะ Every game is like a final ทุกเกมเหมือนเป็นนัดชิงชนะเลิศ อย่างที่บอกนะครับว่าทั้งเนื้อเพลงเสียงและช่วงเวลาที่ปล่อยเพลงเป็นช่วงที่อาร์เซนอลเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงใกล้จะลุ้นแชมป์นะครับนะ แล้วก็มีบุกโยซาก้าที่น่าจะแฟชั่นนะ คนผิวสีนะของต่างประเทศนะครับ ก็จะแต่งตัวแนวฮิปฮอปกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซาก้าเบนเคเทียเนี่ยสองคนเนี่ยน่าสนใจนะครับนะ ไม่รู้ว่าใครครับ เพื่อนๆคิดว่าใครครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มานี้ครับ เดี๋ยวลองไปฟังเพลงเนื้อหาบางส่วนกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Within everything that I know is getting further from the things I've been told.